สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก The Godfather นะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของดอนคอร์เลโอเน่กับลูกทูนหัวของเขาจอห์นนี่ฟอนเทน
อือหือ
โดยเฉพาะตอนที่จอห์นนี่มาขอความช่วยเหลือ แล้วก็วิธีที่ดอนรับมือ ซึ่งมันบอกอะไรได้เยอะเลยเกี่ยวกับอำนาจของเขาครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าคำขอของจอห์นนี่มันสำคัญยังไง แล้วปฏิกิริยาของดอนที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองนิดๆนะคะ แล้วก็แน่นอนเหตุการณ์สำคัญที่ตามมาที่เรียกว่าข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่
มันเผยให้เห็นเลยว่าอำนาจในโลกของคอร์เลโอเน่เนี่ยเขาใช้กันยังไง
โอเคครับ งั้นเริ่มตรงฉากงานแต่งงานของคอนนี่ ลูกสาวดอนเลยนะครับ คือบรรยากาศกำลังชื่นมื่นเลย แต่จอห์นนี่ฟอนเทนที่เป็นนักร้องดังมากนะตอนนั้น
ดังมากค่ะ
กลับมาหาดอนแบบสภาพดูไม่จืดเลยครับ สิ้นหวังมาก ข้อมูลบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องเสียงร้องที่เริ่มแย่ลงนะ
อือหือ
แต่อาชีพโดยรวมก็เหมือนกำลังจะดิ่งลงด้วย
ใช่ค่ะ คือปัญหาหลักๆของจอห์นนี่ตอนนั้นมี2เรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ 1คือเรื่องส่วนตัว ปัญหากับภรรยาที่เป็นดาราเหมือนกัน ซึ่งเขาอยากให้ดอนใช้กำลังใช้บารมีเข้าไปช่วยจัดการว่างั้นเถิด
อ๋อครับ
แต่ดอนกลับปฏิเสธค่ะ บอกว่าเรื่องผัวเมียเมียแบบนี้ไม่ขอยุ่งโดยตรง
อือฮึ
2ก็คือเรื่องอาชีพล้วนๆเลย เขาอยากได้บทสำคัญในหนังเรื่องใหม่ แต่ว่าถูกแจ็คโวซี่เจ้าของสตูดิโอใหญ่ขวางทางอยู่
อ่า ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมากคือปฏิกิริยาของดอนต่อสองปัญหานี้มันต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันมาก
เพราะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัว ดอนกลับดุจอห์นนี่แรงมาก บอกให้ทำตัวให้เหมือนผู้ชาย กลับไปดูแลครอบครัวสิอะไรแบบนี้
อือหือ มีประโยคเด็ดด้วย
ใช่ครับ ประโยคคลาสสิกเลย ผู้ชายที่ไม่ใช้เวลากับครอบครัว ไม่มีวันเป็นผู้ชายที่แท้จริง
อืม
ถึงขั้นมีการตบหน้าสั่งสอนกันเลย แต่ก็ดูเหมือนเป็นการตบแบบดุด้วยความเอ็นดูนะ
ใช่ค่ะ เหมือนพ่อสอนลูก แต่เป็นลูกทูนหัว
ข้อมูลบางแหล่งยังบอกด้วยว่า ดอนอาจจะรู้สึกว่าคุยกับจอห์นนี่ได้ง่ายกว่าลูกชายตัวเองบางคนอีก แบบซันนี่ก็หัวร้อน เฟรดโดก็ดูเศร้าๆ ไมเคิลก็จริงจังไปหมดอะไรแบบนั้น
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ดอนอาจจะมองว่าเรื่องครอบครัว เรื่องชีวิตคู่เนี่ยผู้ชายต้องรับผิดชอบเอง การจะใช้อำนาจไปบงการชีวิตคนอื่นตรงๆ มันไม่ใช่สไตล์เขา แต่พอจอห์นนี่เปลี่ยนเรื่องมาพูดถึงปัญหาเรื่องงานกับโวซาเท่านั้นแหละ
อ่ะฮะ
โอ้โห ท่าทีดอนเปลี่ยนเลยค่ะ เขารับปากทันทีแบบหนักแน่นมาก อีกเดือนเดียวแกจะได้เล่นหนังเรื่องนี้
โอ้โห ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็มอบหมายงานนี้ให้ทอมเฮเกนที่เพิ่งเป็นคอนซิเลียเร่หรือที่ปรึกษาคนใหม่จัดการทันทีเลย มันแสดงให้เห็นการขีดเส้นแบ่งชัดๆ เลยนะคะ ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจ หรือการใช้อิทธิพลของตระกูล
แล้วทำไมล่ะครับ ทำไมดอนถึงเลือกช่วยเรื่องงาน แต่ไม่ช่วยเรื่องส่วนตัว ทั้งที่ดูแล้วช่วยเรื่องงานนี่มันต้องออกแรงมากกว่าเยอะเลยนะ
เลยค่ะ คือการช่วยเรื่องงานเนี่ย มันเหมือนเป็นการแสดงพลังอำนาจเครือข่ายของดอนออกไปสู่โลกภายนอก เป็นการยืนยันอิทธิพลของตระกูลคอร์เลโอเน่ว่ายังยิ่งใหญ่อยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ในขณะที่การไปยุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวเขาเนี่ย มันอาจจะดูไม่สมศักดิ์ศรี หรืออาจจะสร้างปัญหาซับซ้อนตามมาได้ง่ายกว่า
ครับครับ
การช่วยเรื่องบทหนัง มันเลยเหมือนเป็นเวทีที่เหมาะสมกว่า ในการส่งสารบางอย่างออกไป ว่าอย่ามาขวางทางคอร์เลโอเน่
เข้าใจแล้วครับ มันคือการเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกสถานการณ์ถูกจังหวะนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วภารกิจของทอมเฮเกนที่ไปฮอลลีวูดล่ะครับ ผลเป็นยังไงต่อ
ทอมก็พยายามตาม step นะคะ ไปเจรจาดีๆก่อน เสนอผลประโยชน์นู่นนี่นั่น ตามสไตล์นักกฎหมาย
ครับ
แต่ก็ถูกแจ็คโวลส์ปฏิเสธแบบไม่ไว้หน้าเลยค่ะโวลส์นี่แกมั่นใจในอำนาจตัวเองมาก อ้างเส้นสายคนใหญ่คนโตเต็มไปหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร
ไม่รู้เรื่องเลยสินะครับ ซึ่งก็นั่นแหละนำไปสู่ฉากที่น่าจะติดตาตรึงใจคนดูหนังมากที่สุดฉากหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ฉากหัวม้าคาทูม
โอ้โห
ม้าแข่งตัวโปรดราคาแพงระยับเลยนะคะ ตอนนั้น 600,000 เหรียญ
แพงมาก
ใช่ค่ะ เป็นสุดที่รักของวอลส์เลย ถูกตัดหัวมาวางไว้บนเตียงนอนของเขาเองตอนตื่นมาเจอ
แค่คิดก็สยองแล้วครับ
คือมันไม่ใช่แค่การขู่แล้วนะคะ อันนี้มันคือการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวขั้นสุดเลย เป็นสารที่ชัดเจนมากว่าอำนาจของดอนเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดจริงๆนะสามารถเข้าถึงสิ่งที่วอลส์รักที่สุด คิดว่าปลอดภัยที่สุดได้เลย
อือหือ
มันไม่ใช่แค่การโจมตีเรื่องธุรกิจ แต่มันคือการโจมตีไปที่จิตใจโดยตรงเลยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ก็คือ ชัดเจน
ชัดเจนค่ะวอลส์นี่คือยอมแพ้ทันทีเลย เปลี่ยนใจทันควัน จอห์นนี่ฟอนเทนก็ได้บทนั้นไปตามที่ดอนรับปาก
ครับ มันแสดงให้เห็นวิธีการทำงานของดอนเลยนะ เริ่มด้วยเหตุผล เจรจา เสนอสิ่งดีๆ ให้ก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ผลก็พร้อมจะใช้ข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งมันมักจะน่ากลัวแล้วก็เด็ดขาดเสมอ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ ธรรมชาติของอำนาจแบบคอร์เลโอนี่นี่แหละค่ะ มันเกี่ยวข้องกับความภักดี พันธสัญญา แล้วก็ การใช้ความรุนแรงที่ถูกทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องจำเป็นไปซะหมด
อืม
อำนาจที่ดูเหมือนจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง อยู่เหนือกฎหมายไปเลย แต่จริง ๆ มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ไม่ว่าจะในรูปของศีลธรรม ความสัมพันธ์หรือแม้แต่ชีวิตคน
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก
ค่ะคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดู อาจจะเป็นว่าต้นทุนที่แท้จริงของการรักษาอำนาจ แล้วก็การใช้อำนาจแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะยั่งยืนได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ